ข้อควรระวังที่ผู้ผลิตลืมบอกคุณนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการชาร์จรถด้วย DC Fast Charge นะครับ ก่อนจะขึ้นหัวข้อนี้เลยนะครับ ผมขอเอาคำพูดของ Rumpelstiltskin ของจากเรื่อง Once Upon a Time ที่เคยฉายในดิสนีย์เนาะเอาขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ที่พูดคำว่า magic always come with a price ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะก็คือทุกๆอย่างบนโลกมันไม่มีฟรีหรอก ได้อย่างก็ต้องเสียอย่างอยู่แล้วเป็นธรรมดา ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม มันไม่มีของฟรีบนโลก มันไม่มีอะไรที่แบบดีเลิศจนอีกฝั่งหนึ่งมันไม่มีข้อเสียที่จะต้องมาแบบค้านกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการชาร์จเร็วได้มาซึ่งเวลาที่shorten ลงเร็วขึ้นในการที่จะต้องไปรอที่สถานี อาจจะเร็วขึ้นไม่ได้เยอะมากหรอกถ้าเกิด 2C ไป 3C แต่ไม่มีใครบอกเลยว่าไอ้ 2C 3C ถ้าชาร์จบ่อยๆแล้วอ่ะมันจะทำให้แบตเสื่อมมากกว่าการชาร์จอยู่ที่ประมาณ 2C หรือต่ำกว่า 2C นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กัน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ครับก่อนขึ้นเลเวล Easy วันนี้เลยนะครับ วันนี้ผมจะไม่เปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนรอบที่แล้วแล้วนะฮะ เนื่องจากอยากจะประหยัดเวลาในการอธิบาย ก็รอบที่แล้วเป็น experiment trial แล้วกัน ก็คือการเปลี่ยนรูปแบบการนำเสนอข้อมูลนะครับ มี easy mode intermediate mode God mode ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีเหมือนกัน easy intermediate แล้วก็ God แต่ว่าเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนนะ ก่อนที่เราจะขึ้นไป easy mode นะครับ ผมขอขึ้นภาพนี้มาเลยละกัน ภาพนี้เลยนะครับ เป็นภาพที่เป็นสิ่งยืนยันได้ว่าคุณเข้ามาในคลิปนี้เนี่ย คุณไม่ผิดหวังแน่นอนที่คุณจะได้รับรู้ว่าการชาร์จไฟด้วย C-rate สูงๆอ่ะมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วที่แบตจะเสื่อม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าปัจจัยต่างๆ มันมีอะไรบ้างที่จะทำให้แบตเสื่อมและไอ้ C-rate คืออะไรนะครับ Easy Level ครับผม เรามาทำความรู้จัก C-rate กันก่อนไหมเราต้องมาทำความรู้จัก C-rate กันก่อนนะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องกันว่าการชาร์จ C-rate สูงๆถึงแบตเสื่อมสำหรับคนที่ยังไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง C-rate นะครับ ก็ดูได้ แต่ถ้าใครที่รู้เรื่อง C-rate แล้วโอ้ยฉันเข้าใจแล้ว skip ไปเลยเป็นต้น Intermediate Level นะครับ skip ไปได้เลย ผมตั้งไทม์ไลน์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว Easy Mode เนี่ยมันสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยปูพื้นฐานมาก่อนเลยนะครับว่า C-rate คืออะไรนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเลย C-rate เนี่ยก็คือถ้าอธิบายกันง่ายๆเลย 1C คืออะไร 1C เนี่ยถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่จาก 0%จนไปถึง 100%ให้มันครบภายใน 1 ชั่วโมง เขาจะเรียกว่า 1C เห็นไหมว่า 1C ก็คือการชาร์จ0ถึง 100%ภายใน 1 ชั่วโมงก็เรียกว่า 1C แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้มันคือ 1C คิดง่ายๆเลยนะครับ ถ้าสมมุติแบตเตอรี่ของคุณเป็น Tesla Model 3 Long Range 75 กิโลวัตต์อาวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณชาร์จตั้งแต่ 0%จนถึง 100%น่ะถ้ามันวิ่งได้ไฟ 75 กิโลวัตต์ตลอดเวลา ก็คือไฟที่มันเข้าไปในรถอ่ะ 75,000 วัตต์ตลอดเวลา เขาเรียกว่า 1C ครบ 1 ชั่วโมงมันจะเรียกว่า 1C แต่มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า Tesla Model 3 เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเป็น long range เนี่ย พอเริ่มต้นที่ 0%เนี่ย ถ้าตัวสถานีชาร์จอ่ะ มันสามารถเอาไปจุได้มากกว่า 75 กิโลวัตต์มันปล่อยมาเลย เราไม่สามารถไปตัดเหมือน AC ได้นะว่าเฮ้ยฉันจะขอรับแค่ 75 นะไม่ได้นะ คือมันจะปล่อยมาแล้วก็ตัวรับก็จะรับไปอย่างนั้นนะคือเราไม่สามารถกำหนดค่าการรับไฟได้ บางยี่ห้อผมไม่รู้ว่าทำได้ไหมแต่เทสลาทำไม่ได้นะครับทำได้เฉพาะตอนที่ชาร์จ AC เท่านั้น ดังนั้นเนี่ยค่า C-rate ตรงเนี้ยมันอาจจะใช้ในรูปแบบของการอธิบายได้ แต่การใช้งานจริงมันทำงั้นไม่ได้นะครับ พอมากกว่า 1C ก็เรียกว่า fast charge ละ ก็คือจริงๆ C นึงก็เรียก fast charge ละ slow charge เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเดี๋ยวหลังจากนี้ไป 75 กิโลวัตต์คือ 1C เนาะสมมุตินะตั้งต้นที่ Tesla Model 3 ถ้าเป็น 2C ก็ขึ้นเป็น 150 กิโลวัตต์ ถ้า 3C ก็ 225 กิโลวัตต์นะครับ ถ้า 250 กิโลวัตต์ก็อาจจะเป็น 3.25 หรือ 32 3.2C อะไรประมาณนี้เนาะเขาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ายิ่งค่า C rate เยอะขึ้นกิโลวัตต์ก็มากขึ้นกันตามไปด้วย โดยที่ตัวค่ากิโลวัตต์ผมก็อธิบายไปแล้วว่า 1C วิธีการคำนวณก็คือ 1 ชั่วโมงอ่ะคุณชาร์จ0ถึง100 เต็มเนี่ยเขาเรียกว่า 1C เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบตเตอรี่ Nissan Leaf ก็ได้ Nissan Leaf มี 40 กิโลวัตต์อาวเท่ากับว่าค่า C rate เขา 1C เนี่ยจะเท่ากับ 40 กิโลวัตต์ 2C ก็คือ 80 กิโลวัตต์ คุณก็เอาทฤษฎีนี้ไป apply ไปปรับปรุงกับไปใช้กับรถที่คุณขับอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น BYD Dolphin BYD Atto 3 หรือว่าจะเป็น XPeng หรือจะเป็นฉางอันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่รถที่คุณขับ เพราะว่าผมอยู่ที่อเมริกาผมขับแค่ไม่กี่ยี่ห้อหนึ่งในนั้นก็คือ Tesla ที่ขับบ่อยสุดนะแล้วก็ Chevy Bolt ดังนั้นเนี่ยก็อาจจะอธิบายในฝั่งที่ผมถนัดแล้วกัน ก็คือรถที่ผมจับมานะครับ คราวนี้มาถึงน้อยกว่า 1C แล้วกัน น้อยกว่า 1C ก็คืออะไร สมมติถ้าเกิดเราชาร์จรถเต็มภายใน 2 ชั่วโมง ก็คือ C หาร 2 นะครับ ชาร์จรถเต็มภายใน 2 ชั่วโมงขึ้นภาพมา ชาร์จเต็มภายใน 2 ชั่วโมง C หาร 2 เท่ากับว่าเราชาร์จรถด้วยกำลังไฟประมาณ 30 37.5 กิโลวัตต์ใช่ไหม37.5 กิโลวัตต์เราจะได้ C หาร 2 C หาร 3 ก็หารไปเรื่อยๆ จนมาถึง C หารสมมตินะ C หาร 10 ก็เท่ากับว่าเราชาร์จด้วยความเร็ว 7.5 กิโลวัตต์ C หาร 10 เนี่ย 7.5 กิโลวัตต์เท่ากับ 0.14 คราวนี้เรามาดูกันสเปคของ Tesla Model 3 Long Range นะครับ ถ้าเป็นชาร์จ AC เนี่ย มันจะชาร์จอยู่ได้ที่ประมาณ 11 กิโลวัตต์ ชาร์จเต็มภายใน 7 ชั่วโมงเนาะ ก็เพราะฉะนั้นเอา C หาร 7 ก็จะได้ประมาณ 0.154 อันนี้ก็คือวิธีการคิดง่ายๆว่า AC เนี่ย ถ้าชาร์จกับรถ Tesla Model 3 เนี่ย หรือ Model Y ที่เป็น Long Range นะ หรือว่าจะตัว Highland ก็ได้ หรือว่า Juniper ที่กำลังจะมาใหม่ ก็คือเต็มที่อยู่ที่ 11 กิโลวัตต์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะอยู่ค่าชาร์จจะอยู่ที่ประมาณ 0.154 ยิ่ง C น้อยเนี่ยยิ่งต่ำๆเนี่ยแบตเตอรี่ก็ยิ่งถนอมนะครับ มีคนถามมันเรื่องนี้หลายครั้งแล้วจนผมต้องกลับมาทำคลิปแหละ เพราะว่ามีคนถามบอกว่าเอ้ยคุณมิงครับ AC กับ DC อันไหนชาร์จแล้วทำให้ถนอมแบตมากกว่ากัน จริงๆอ่ะผมก็ตอบแบบสบายๆนะแบบเออเฮ้ยใช้ไปเถอะอย่าไปคิดมาก แต่ถ้าเกิดเลี่ยงได้อะเลี่ยง DC ได้อะสมมุตินะเออคุณเลี่ยง DC ได้คุณชาร์จบ้านได้ให้ชาร์จ AC เป็นหลักเพราะว่า AC จะถนอมแบตกว่า DC แต่มันไม่ใช่แบบระยะสั้นนะแบบเฮ้ยชาร์จไม่กี่เดือนอย่างเงี้ยแบตเสื่อมเลยนะ DC ไม่ใช่ มันเป็นระยะแบบ 5 ปี 8 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันตรง Intermediate Level แล้วก็ God Level นะครับผมถ้ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ผมให้ทุกคนจำไว้ในโหมด Easy นะ ก็คือว่ายิ่งชาร์จ AC มากเท่าไหร่ แบตคุณก็ยิ่งอยู่ใน state of health ที่ดีมากขึ้นเท่านั้น ต้องวงเล็บว่าไม่ใช่มีแบต defect อยู่ในแพ็คนะครับ ถ้าไม่มีแบต defect อยู่ในแพ็คแบตที่มีความสามารถในการจุประจุเท่ากัน รุ่นเดียวกัน ยี่ห้อเดียวกัน มีความสามารถในการจุประจุเท่ากัน คนที่ชาร์จ AC มากกว่าแบตจะเสื่อมช้ากว่าคนที่ชาร์จ DC นะครับประมาณนี้ เราจะมาคุยกันเรื่องกราฟแล้วเมื่อกี้ที่เรา จำจากอันแรกมา introduction เนาะมาถึงตรง intermediate level intermediate level ก็คือกลางๆนะครับสำหรับคนทั่วไปน่าจะฟังได้แหละ ต้องเริ่มจั่วหัวว่าไม่มีอะไรฟรีบนโลก หรือของฟรีไม่มีบนโลกนะครับ อะไรก็ตามที่มีบวกก็ต้องมีลบ มีขาวก็ต้องมีดำ มีหยินก็มีหยางอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าถ้าเราได้ DC fast charge แบตเตอรี่แบบชาร์จเร็วๆ 300 กิโลวัตต์ขึ้นมา 286 กิโลวัตต์ โอ้โห ชาร์จแรงกว่าเทสลามากเลย เป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ แบตก็คุณก็จะเสื่อมเร็วกว่าเทสลาเดี๋ยวอย่าเพิ่งคอมเมนต์นะ บางคนโอ้โหฟังปุ๊บนี่โอ้โหเข้ามาคอมเมนต์เลยบอกโอ้โหมึงก็อวยเทสลาทั้งวันเช้าเย็น เดี๋ยวผมมา fact มาคุยกันดีกว่านะเรามานั่งฟัง fact ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์ต้องมองอย่างนี้ว่ากราฟที่คุณเห็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่งดูวิเคราะห์ให้ดูเลยนะกราฟที่คุณเห็นเนี่ยคุณจะเห็นได้ไหมว่าจะมีเส้นสีน้ำเงินคือเส้น 1C เส้นสีเขียวคือเส้น 2C เส้นสีแดงคือเส้น 3C เราเห็นไหมว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ 1C โดยที่เขาเอาตัวแบตที่เป็นลิเธียมนะ 650 มิลลิแอมป์มาทดสอบ ทำไมเขาถึงเอาแบตเล็กมาทดสอบนะครับ นี่คือเป็นมาจากเว็บ Battery University นะครับ ก็คือขึ้นมาหน้าเว็บตรงนี้เลย เห็นได้ว่ามันเป็นการทดสอบแบบในภาคของเชิงทฤษฎีปอเอกเลยเขาเรียกว่ามีการทดสอบกันในแลบไม่ได้แบบทดสอบกันเพื่อแบบอิงไปได้ค่ายใดค่ายหนึ่งนะนี่คือการทดสอบแบบจริงจังเลย เพราะฉะนั้นเขาจะมองว่าการชาร์จแบบแบตแบบ 1C 2C 3C คืออัดประจุ C แรงๆเข้าไปเลย แล้วมาดูกันว่าแบตจะเสื่อมยังไงบ้างนะครับเขาจะบอกว่าถ้าดูกันในช่วง 100 cycle แรก เราจะเห็นเลยว่า1ชาร์จ 100 cycle 1 cycle คืออะไร ก็คือชาร์จจาก 0 1 0%ไปถึง 100 เขาเรียกว่า1 cycle นะครับก็คือถ้าเกิด 0%ไปถึง 50%เรียกว่าครึ่ง cycle half cycle ก็คือ 0.5 cycle ดังนั้นเนี่ย1 cycle ก็คือ 0 ถึง 100%ก็คือชาร์จเต็มประมาณ 650 มิลลิแอมป์นะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่ชาร์จ 100 cycle แรก แบต 3C เนี่ยจะเสื่อมไปแล้วประมาณ 30%ฟังดูตัวเลขเยอะนะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เฮ้ยทำไมแบตเราไม่เห็นเสื่อมอย่างนั้นเลย เราชาร์จตั้ง 300 cycle แล้วอะมันเดี๋ยวตรงนี้เอามาคุยกันไม่ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าทำไมตัวเลขพวกเนี้ยมันอยู่ในแลบแต่พอมาใส่ production car จริงๆอ่ะมันอย่าไปดูอย่างนี้ เชื่ออย่างนี้ไม่ได้นะครับ คือมาดูกันว่า 3C เนี่ยพอไปถึง 100 cycle เนี่ยมันลงไปถึง 30%พอไปแตะที่ 200 cycle เนี่ยลงไปถึง 40%นะจาก 30%เป็น 40%นะจาก 100 ไป 240%พอ 3C เนี่ยชาร์จไปถึงเกือบประมาณ 300 cycle หายไป 54%เนี่ยความจุของแบตเหลือแค่ประมาณ 300 มิลลิแอมป์อาวจากที่เดิมที่มี 650 มิลลิแอมป์อาวนะครับ อันเนี้ยคือในการทดลองในห้องแลบเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วไอ้ 1C 2C 3C เนี่ยการอัดประจุด้วยแบตก้อนเล็กแต่ในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่มีหรอกครับ รถคันไหนที่แบบจะชาร์จ 0%จนถึง 100% 3C ตลอดเวลา ผมยังไม่เคยเห็นคันไหนทำได้นะ ใครเห็นคันไหนทำได้พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์ด้วยนะทำไมผมพูดอย่างนั้น ลองคิดง่ายๆแล้วกัน เอาตัวเลขที่มันเป็นความเป็นจริงก็ได้ 10%ถึง 90%อ่ะไม่มีรถคันไหนหรอกที่แบบวิ่ง 3C ตลอดเวลา 3C ตลอดเวลาคืออะไร ลองคิดง่ายๆว่าถ้าเกิดสมมติรถ Tesla Model 3 แบต 75 กิโลวัตต์อาวหรือรถค่ายอื่นก็ได้รถค่ายจีนที่มีแบต 80 กิโลวัตต์อาวก็ได้ ถ้าคุณบอกว่า 3C ตลอดเวลาเท่ากับว่าเขาสามารถชาร์จได้ 240 กิโลวัตต์ตั้งแต่ 10%จนถึง 90%เลยนะครับ40 240 40 กิโลวัตต์ constant rate เลยนะ ตัวที่มันชาร์จอ่ะห้ามลดเลยนะ คือมันต้อง constant rate ตลอดเวลา ซึ่งรถบนโลกผมยังไม่เคยเห็นคันไหนทำได้เลยนะ ผมไม่แน่ใจนะ Porsche Taycan ทำได้หรือเปล่า แต่ Porsche Taycan ก็ไม่ใช่สามารถจะทำได้ถึงแบบconstant rate อ่ะ มันจะเป็นเหมือนกับขึ้นไปถึง 500 กิโลวัตต์หรือ 350 กิโลวัตต์แล้วมันก็drop ลงมา แล้วมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้กราฟตัวเนี้ยไม่สามารถใช้กับ production car ได้ ดังนั้นเราไม่ต้องห่วงนะว่าเฮ้ยเดี๋ยวชาร์จ DC fast charge ครบ 100 cycle แล้วเดี๋ยวมันจะเสื่อม 30%หรือเปล่าไม่ใช่นะ ดูอย่างนั้นไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยกราฟเนี่ยเป็นแค่บอกเฉยๆว่าเขาพิสูจน์แล้วว่าการชาร์จ 3C มันเสื่อมเร็วกว่า 2C หรือ 1C แบบเห็นแบบเป็นนัยยะได้ชัดเลยนะ ดังนั้นเราก็ต้องกลับเอาทฤษฎีเนี่ยกลับมาใช้ให้มองเห็นว่าแบตอะไรก็ตามอ่ะที่อยู่ในรถทั่วไปที่เราขับกันเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเนาะมาดูกันว่าในท้องตลาดบ้านเราอ่ะค่ายไหนบ้างที่สามารถทำการชาร์จแบบ C-rate ได้สูงๆ อย่างเช่น แบตมี 82 กิโลวัตต์อาวหรือแบตมี 70 กิโลวัตต์อาวค่าชาร์จล่อไป 200 กิโลวัตต์หรือ 300 กิโลวัตต์หรือ 250 กิโลวัตต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมันไม่สัมพันธ์กับปริมาณแบตที่มันอยู่ในรถเนี่ยเราต้องเริ่มมาดูแล้วว่าเอ๊ะมันทะลุ 2C ไปทะลุ 3C ไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็มานั่งดูกันว่ามันมีโอกาสเสื่อมเร็วแค่ไหน คือผมก็อยากจะศึกษาเหมือนกันกับค่ายรถที่เอาแบตเตอรี่ประมาณช่วงประมาณ 70-80 กิโลวัตต์อาวแล้วสามารถทำการชาร์จได้เกือบเกือบแตะ 300 กิโลวัตต์นะครับผมอยากจะลองดูระยะยาวว่า SOH State of Health มันจะเสื่อมมากน้อยแค่ไหนนะครับก็พิมพ์มาคุยกันได้นะผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน แต่ผมมีข้อมูลมาคุยกัน ผมไม่ได้แบบทำคลิปแบบนั่งเทียนเขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะ คือข้อมูลทุกอย่างอ่ะมันเอามาจากซอสฝั่งฝรั่งในจากอินเทอร์เน็ตที่เขามีกันนะครับเอามาคุยกันหน่อยดีกว่า ต้องมองอย่างนี้ว่าการที่เราได้รถชาร์จเร็วมา มันเป็นสิ่งที่เราต้อง trade off อยู่แล้ว สิ่งที่เราจะต้องจ่ายออกไปก็คือ พอเราชาร์จ DC เร็วๆ ค่าแบตก็ขึ้นไป 2C 1C 2C อ่ะ 2C เนี่ยมีให้เห็นแน่นอน 3C อาจจะเป็นแค่บางสถานีเนาะที่แบบว่าไม่ติด low priority หรือไม่ใช่เจอตู้กักแอมป์นะครับ พวก architecture 800 โวลต์อ่ะส่วนใหญ่ก็จะได้กันอยู่ละ พวกประมาณ 2C 3C เอาละมันไม่ได้เสื่อมแบบมีนัยยะ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปกังวลกับกราฟตัวนี้ แต่แค่เพียงแต่แค่ว่าเอากราฟมาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้อยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดคุณใช้ชาร์จแบบ DC ทุกวันอ่ะยังไงก็เสื่อมเร็วกว่า AC แล้วถ้าเกิดคุณชาร์จ DC ที่เป็นตู้แบบอัดแรงดันเยอะๆ อย่างเช่นพวกตู้ที่มันเกิน 200 กิโลวัตต์ขึ้นไปตลอดเวลา ก็เป็นธรรมดาอยู่ละ ที่มันจะต้องเสื่อมเร็วกว่าการชาร์จ AC เลยนะครับ มาถึงตรงเนี้ยทุกคนฟังหยิบมือถือขึ้นมาละกำลังจะพิมพ์ละมึงพูดอะไรของมึงเนี่ยเขาพูดเข้าข้างเทสลานี่เออ Blink Drive มึงพูดเข้าข้างเทสลานี่คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ผมว่าผมเอาอะไรมาพูดเนี่ยผมจะมี fact นะไม่เป็นไรครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ในคอมเมนต์ Public Comment เนี่ยมันพิมพ์ได้อยู่แล้วแต่ขอพิมพ์แบบ brainstorm หน่อยละกัน ก็คือแบบช่วยระดมสมองกันเข้ามาเอา fact มาคุยกันหน่อยว่าใครมีข้อมูลว่าค่ายไหนสามารถชาร์จแรงๆแล้วแบตไม่เสื่อมบ้างเอาข้อมูลตรงนั้นมาคุยกันหน่อยเดี๋ยวผมจะเจาะลึกแบตยี่ห้อนั้นให้เลยเอา citation พิมพ์ลงมาหน่อยว่ามีรุ่นไหนบ้างที่ทำได้นะครับเดี๋ยวทำคลิปโฆษณาให้ฟรีๆด้วยอะรุ่นนั้นผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเรียนรู้ไปกับทุกคนนะครับอ่ะถ้าพูดตาม fact นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันผมขึ้นเว็บ Battery University มาให้ว่าผมพูดจากข้อมูลตรงเว็บเนี่ยแหละใครมีข้อมูลอะไรก็ไปอ่านมาแล้วก็มานั่งเอา fact มานั่งคุยกับผมก็ได้ในคลิปนะครับประมาณนี้คราวนี้มาถึง God Level แล้วกันอันนี้ผม ต้องมองว่าข้อมูล God Level เนี่ยต้องเป็นข้อมูลที่ได้มาจาก God เหมือนกัน ก็คือต้องเป็นข้อมูลที่ลึกมากๆนะครับ ก็เลยไปเอาข้อมูลมาจากช่อง Engineering Explained แล้วกัน แปลเป็นไทยเอามาช่วยเขาแปลเป็นภาษาไทยให้แล้วกันเนื่องจากพูดเป็นภาษาอังกฤษเนาะเฮียคนนี้เลยครับ เฮียคนนี้นี่คือแบบเทพมาก เทพรถยนต์ไฟฟ้ามากๆ ใช้ Nissan Leaf ใช้ Tesla ใช้ Honda Civic 3 Door นะแต่งเต็มด้วย โอ้โหแบบคือแบบเทพรถมากนะครับก็ขึ้นหัวข้อเรื่องเลยนะครับผม Lithium Plating นะครับผม Lithium Plating คืออะไร ถ้าเกิดใครไม่เห็นภาพก็เอาภาพนี้ขึ้นมาเลยนะครับ Lithium Plating เนี่ยอธิบายกันง่ายๆ เป็นภาพของการจอดรถแล้วกันลานจอดรถเนี่ยอธิบายง่ายๆนะครับแบตเตอรี่เหมือนลานจอดรถลานหนึ่งคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีขั้วเขาเรียกว่า negative คือขั้วลบก็คือขั้วฝั่งอโนดนะครับในภาพก็จะเป็นฝั่งอโนดนะเห็นไหมขั้วโนดอโนดอิเล็กตรอนอยู่ข้างใต้เนาะแล้วขั้วบวกก็คือคาโทดก็อยู่ข้างบน ตัวอิเล็กตรอนที่วิ่งไปมาในแบตนะครับลิเธียมเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นรถละกัน เราจินตนาการว่าไออิเล็กตรอนที่วิ่งไปมาเนี่ยคือรถ 1 คันนะครับพอจะได้เห็นภาพง่ายๆขึ้น วิธีการชาร์จแบตเนี่ยเวลาเราชาร์จเนี่ยตัวรถเนี่ยก็คือไอตัวอิเล็กตรอนเนาะมันจะวิ่งจากคาโทดไปที่อโนดอิเล็กตรอนมันจะวิ่งจากคาโทดไปอโนดเนาะจนแบบอโนดก็เต็มแล้วพอ discharge ตัวอิเล็กตรอนวิ่งจากอโนดกลับไปที่คาโทดนะครับนี่คือวิธีการใช้งานง่ายๆเลยนะครับการชาร์จแบตนะครับโอ้ผมลืมเสริมอีกอย่างหนึ่งขออนุญาตเสริมตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ การชาร์จแบตกับการใช้งานรถยนต์ performance อาจจะต่างกันนะ เพราะการใช้งานรถยนต์ performance อย่างเช่นคุณ kick off แรงๆอย่างเงี้ยปึ้งแบตเตอรี่มัน tear and wear อยู่แล้ว แต่มันเป็นการ tear and wear แบบ short term ก็คือแบบ มันสั้นมากอ่ะคุณออกตัว0ถึง100ปึ้งทีนึงเงี้ยมันไม่ได้กินแบตทั้งหมดเลยอ่ะที่จะต้องดึงค่า C-rate ออกมาทั้งหมด มันดึงแค่ในช่วงระยะเวลาที่สั้นมาก แต่ในการชาร์จ constant rate เนี่ยมันจะทำให้แบต stress อ่ะคือทำงานหนักมากเป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ 10 นาที 20 นาทีไอ้ตัวนี้แหละทำให้แบตทำงานหนักนะครับถึงบอกว่าไอ้การชาร์จเนี่ยค่า C-rate สูงๆเนี่ยทำให้แบตเสื่อมประมาณนี้อ่ะกลับมาที่ตัวนี้ใหม่นะครับก็อธิบายง่ายๆ ก็คืออาจจะมีลานจอดรถอยู่ 2 ลานนะครับลานหนึ่งก็เป็นลานอโนดลานหนึ่งก็เป็นลานคาโทดการชาร์จกับ discharge ก็ตัวรถก็จะวิ่งไปมาก็คืออิเล็กตรอนก็คือตัวรถอ่ะเราสมมติง่ายๆรถเนี่ยอิเล็กตรอนก็จะวิ่งไปมาระหว่างกันนะครับระหว่างคาโทดกับอโนดถ้าการชาร์จเนี่ยมันเป็นการชาร์จแบบช้าก็คือ normal charge normal charge AC ทั่วไปนะครับมันก็จะเป็นการที่ค่อยๆเอารถเข้าไปจอดคุณเคยเห็นลานจอดรถที่ค่อยๆเอารถเข้าไปจอดแบบไม่ได้แย่งกันนะ <laughs> ไม่ได้แย่งกันแบบโอ้ยฉันมาก่อนฉันต้องเข้าก่อนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะไม่ได้รีบอ่ะก็คือเป็นลานจอดรถน่าจะเป็นในออฟฟิศแหละอ่ะการชาร์จช้าหรือการชาร์จ normal charge AC charge เนี่ยจะเหมือนกับ smooth parking ก็คือการเข้าไปจอดผมขึ้นมาเป็นภาพนี้นะครับส่วนการ fast charge เนี่ยก็คือการที่รถมาพร้อมกันหลายๆคัน อาจจะนึกในงาน Commart ก็ได้ หรือนึกในงานพวกที่เป็นงานมาดูคอนเสิร์ตก็ได้ถ้ามาดูคอนเสิร์ตเนี่ยคุณจะเห็นภาพเลยโหเวลามันมาทีนึงมันต้องรีบนี่30 นาทีมีเวลาเข้า gate ต้องรีบกันเข้ามาพร้อมๆกันทีเดียวนี่คือการ fast charge พอ fast charge เนี่ยมันส่งรถเข้ามาหลายคันในทุกทิศทางในลานจอดรถอ่ะการเนี่ยเห็นไหมรถมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวอันนึงจะเข้าอันนึงจะออกอันนึงจะจอดต้องรีบจอดเพื่อจะไปดูคอนเสิร์ตให้ทัน หรือรีบจอดเพื่อจะเข้าไป ห้างไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการจอดอ่ะมันรีบพอรีบเนี่ยมันก็จะแบบมุมทะแยงบ้างจอดไม่ตรงซองบ้างจอดหน้าเหลื่อมบ้างหลังเหลื่อมบ้างเห็นไหมฮะลานจอดรถตรงนี้เนี่ยคือการจัดเรียงระบบอิเล็กตรอนแบบ fast charge คือมันรีบอ่ะก็รีบรีบโยนเข้าไปอ่ะนะครับ คราวนี้ก็เข้ามาอีกเขาเรียกว่า no time to park นะมันก็เข้ามาอีกว่าและ lithium plating มันคืออะไร คุณมาคุยอะไรเนี่ยคุณมาบอกผมเกี่ยวกับ lithium plating แล้วคุณก็มาคุยกับเรื่อง fast charge มันเกี่ยวอะไรยังไงเรื่องลานจอดรถโอ้โหมันปนกันไปหมดเลยนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ถ้าลองคิดง่ายๆนะครับ การที่เราทำ fast charge เนี่ยพูดง่ายๆมันก็เหมือนรถนะรถเข้าไปจอดแบบเร็วๆเลย แล้วรถบางคันอ่ะมันหาที่จอดไม่ได้ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังอย่างที่เราไปเจอตามลานจอดรถอะรถบางคันมันหาที่จอดไม่ได้ ก็อาจจะจอดจอดซ้อนคัน หรืออาจจะจอดเปิดไฟกระพริบหรืออาจจะจอดแบบไม่ใส่เกียร์ว่าง ก็คือเข็นไม่ได้ด้วยนะครับเนี่ยแหละคือ extra pile ที่มันจะเกิดขึ้น เรียกเป็นภาษาศัพท์เทคนิคว่าเป็น metallic pile on the surface คือตรงแผ่นลิเธียมเนาะแผ่นอโนดคาโทดเนี่ยมันจะมีอันเนี้ยผมขึ้นภาพมาให้เลยนะครับมันจะมีเขาเรียกว่ากราไฟต์อโนดอยู่บนแผ่นเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่แบบว่าเรียบไปเลยนะครับฝั่งซ้ายเนี่ยคือการชาร์จแบบธรรมดานะเซลล์การชาร์จแบบธรรมดา 100 ครั้งแบบไม่ใช่fast charge นะครับส่วนฝั่งขวาเนี่ยเราจะเห็นได้ไหมว่ามันจะมีแบบขีดขีดฝั่งซ้ายขวา อันเนี้ยแหละเขาเรียกว่า lithium plating คือมันเป็นการที่มีลิเธียมอ่ะที่มัน deposit อ่ะก็คือมันจะเป็นคราบของลิเธียมอ่ะมันมาเกาะอยู่ตรงอโนดแล้วไอ้พวกนี้มันอยู่ในแบตนะมันอยู่ในรังแบตใหญ่ๆอ่ะคุณจะไปแกะออกหรือคุณจะไปทำความสะอาดมันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เหมือนกับผ่านกล้องมือถือที่แบบแกะออกมา แต่มันผ่านกล้องมือถือมันก็แกะไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแกะไม่ได้เลยมันถูกซีลอย่างดีกันน้ำด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ยก็คือมันจะเป็น lithium plating แล้วมันจะเป็น bridge strip มันจะมีเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เป็นเหมือนกับทำให้การนำไฟอ่ะมันไม่ได้กลับมาดีเหมือนเดิมการส่งสัญญาณการนำไฟมันไม่กลับมาดีเหมือนเดิม มันจะเกิดในช่วงของการที่ทำ C-rate สูงๆ แล้วปัญหามันก็คือว่าย้อนกลับมาเป็นเรื่องการจอดรถเหมือนเดิมนะคือพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันใช้จอดรถไม่ได้แล้วเพราะมันมีอะไรมาขวาง มันอาจจะเป็นรถมาขวางแค่คันหนึ่งเคยเห็นไหมที่รถแบบ มันขวางครึ่งคันอ่ะแล้วที่จอดรถมันว่างแต่เราเข้าไปไม่ได้อ่ะเพราะรถมันขวางครึ่งคันไงแล้วใส่เกียร์ล็อกเกียร์ไว้ด้วยไง อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าอีกนิดนึงอ่ะถ้าคุณขยับอีกนิดเดียวเราเข้าได้แล้วแต่มันเข้าไม่ได้ มันก็คือ pile up surface แล้วมันพอมัน pile up ไปเรื่อยๆอ่ะรถที่เขาตามมาตามมา ก็จะใช้การจอดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นว่าพื้นที่ในการจอดรถมันก็น้อยลงไป พื้นที่ในการจอดรถน้อยลงไปก็คือเรียกได้ง่ายว่า พอตัวอิเล็กตรอนอ่ะมันมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็จอดได้ไม่เหมือนเดิมละเวลามันจะกลับไปมันก็กลับได้ไม่เหมือนเดิมละก็อย่างเงี้ยก็คือพื้นที่ในการเก็บประจุมันก็น้อยลงนะครับและไอ้พวกเนี้ยเวลามัน build up แล้วอ่ะมันจะเกิด sharp spike แต่ว่าในรถยนต์ไฟฟ้าผมยังไม่เคยเห็นนะที่แบบว่า sharp spike พวกนี้ทำให้แบตทะลุออกมาแล้วทำให้แบตมันเกิดไหม้นะครับ sharp spike ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับมันจะค่อยๆก่อตัวเหมือนภูเขาอะก็หนามนิดนึงหนามเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันมีโอกาสที่จะทำให้แบตช็อตกันได้short circuit นะครับถ้ามันแตะกันขั้วผ่านกันอะไรเงี้ยการประกอบแบตไม่ดีก็ไหม้กันนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูแบตรถยนต์ไฟฟ้าออกแบบกันค่อนข้าง safety มาก คงไม่มีปัญหาเรื่องนี้ แต่จะมีปัญหาเรื่องเสื่อมเท่านั้นเองนะครับ แบตเสื่อมเร็วนะครับ คราวนี้วิธีการป้องกัน lithium plating ก็คือการชาร์จ slow ชาร์จช้าเนี่ยแหละครับ แต่ชาร์จช้ามันที่ว่าแบบเฮ้ยต้องไปชาร์จปลั๊กไฟ 220 โวลต์ห้ามชาร์จผ่านอะไรนะ AC ที่บ้านที่เป็น home charger ไม่ใช่นะ แค่คุณเลี่ยงการชาร์จ DC ถ้ามันไม่จำเป็นอะเลี่ยงได้ก็เลี่ยงหรือไม่ก็ตู้ที่มันชาร์จแรงๆอะถ้าคุณไม่ได้รีบมากอะก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไป ไม่ต้องไปขิง <laughs> เฮ้ยรถมันชาร์จแรงได้อะซัดแรงซะหน่อยวะแต่ไม่ได้รีบนะ สมมตินะไม่ได้รีบ ก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเลี่ยงตู้เป็นตู้ชาร์จช้าลง ก็อย่างเช่นตู้ 75 กิโลวัตต์หรือตู้ 100 กิโลวัตต์ก็จะทำให้ตัว lithium plating เนี่ยมันน้อยลง เพราะว่าอย่าลืมว่ายิ่งค่า C-rate เยอะก็อย่างที่ผมอธิบายไป มันก็เหมือนกับแย่งกันเข้ามาที่จอดรถเนาะมันก็จะมีเซลล์ไอออนบางตัวหรือเซลล์บางตัวที่มันไปสะสมแล้วก็กลายเป็น lithium plating นะครับขึ้นมานะครับ อย่างที่2นะครับเลี่ยงการช้าๆแต่ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริงๆอย่างที่ 2 ก็คือต้องทำให้แบตเตอรี่มันอุ่นไว้ก่อน เพราะว่าเวลาแบตเตอรี่มันอุ่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวประจุเนี่ยมันเข้ามาในตัวอโนดกับคาโทดได้เร็วขึ้น สังเกตไหมแบตเตอรี่ของ Tesla มันจะมี heating เนี่ยที่แบบว่าก่อนที่จะไปถึง supercharger มันจะบอกว่าให้ทำการอุ่นแบตก่อนที่จะไปถึง เพราะว่าการอุ่นแบตไปใน optimal temperature ก็คือประมาณ 42 องศาเซลเซียสจนถึงประมาณ 47 องศาเซลเซียสถึง 50 องศาเซลเซียสอ่ะมันจะทำให้การปล่อยประจุทำออกมาได้ดีขึ้น โดยเฉพาะโหมด Plaid ด้วยนะฮะ ยิ่งพวก Model 3 Performance มันจะมี Performance Mode ใช่ไหมพอกดปึ้งเนี่ย โอ้โห ตัวรถนี่คือทำการอุ่นแบตเลยอะร้องเลย เหมือนกันตอนที่ผมไปขับ Model S Plaid ก็เหมือนกัน Rivian ก็เหมือนกันตอนผมไปขับ Rivian แล้วก็กด Sport Mode อะรถนี่คือแบบเสียงร้องดังเลยนะ เพราะว่าเขาจะทำการอุ่นแบตเพื่อให้อยู่ใน optimal temperature condition ในการออกตัวนะครับ Model S Plaid นี่คือตอนกด Drag Strip Mode นี่แบตรถแบบนาทีละเปอร์เซ็นต์เลย <laughs> ทั้งๆที่ยังไม่ได้เหยียบรถเลย ยังไม่ได้เหยียบคันเร่งออกตัวเลยนะประมาณนี้ มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนก็ไม่ได้พูดถึงเหมือนกัน เอ๊ะทำไมห้ามชาร์จเกิน 80%ห้ามชาร์จ DC เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีใครพูดถึงเหมือนกันนะ อ่ะ ก็ Engineering Explained เขาก็พูดถึงเหมือนกันนะครับ เรื่อง State of Charge เขาบอกว่าถ้าคุณชาร์จ state of charge อะที่ต่ำๆนะ แต่ไม่ใช่ต่ำกว่า 10%นะ ต่ำกว่า 10%นี่มันก็ hurt แบตเกินไปนะ อย่าทำให้มันต่ำกว่า 10%เลยครับ เดี๋ยวแบตมันจะมีโอกาส dead cell หรือแบตเตอรี่อะไรไปสักอย่างเนี่ยนี่แหละเขาบอกว่าการชาร์จ low SOC state of charge แบตเกือบหมดแล้วอะมันเปรียบเทียบเหมือนกับที่ลานจอดรถง่ายๆเลยนะลานจอดรถโล่งเลย ไม่มีรถสักคัน เวลาคุณเข้ามาในลานจอดรถที่มันโล่งมากๆอะคุณจะจอดได้ดีกว่าลานจอดรถที่มันมีรถเต็มไปหมดเลย คือจอดง่ายกว่าเร็วกว่าด้วย เพราะฉะนั้นการชาร์จเร็วอะ SOC ต่ำๆเนี่ยเวลาไปชาร์จเนี่ยมันจะทำการชาร์จได้เร็ว พอ SOC สูงๆเนี่ยเกิน 80%ไปอ่ะมันก็ทำการชาร์จได้ช้าลง เพราะมันที่จอดรถมันใกล้เต็มละ อย่าลืมนะไอตัวรถเนี่ยก็เหมือนกับตัวอิเล็กตรอนที่มันวิ่งไปมาเนี่ยพอมันจะเข้ามาจอดเนี่ยมันใกล้เต็มแล้วมันก็ต้องใช้เวลาในการจอดนานขึ้นมันก็เป็นการเรียงประจุให้นานขึ้น มันใช้เวลานานขึ้นอยู่ละ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าบางค่ายอย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างเทสลาก็ได้ พอมันเลย 80% ไปแล้วมันจะชาร์จช้า ช้าช้ามากเลย บางค่ายก็ช้านะ แต่ว่าบางค่ายก็เร็ว ผมก็เลยยังไม่ฟันธงว่าไอการที่เราชาร์จเกิน 80%ไป แล้วทำให้แบตเสื่อมอ่ะมันมีกี่ค่าย เพราะมันจับต้องเป็นตัวเลขไม่ได้ มันจับต้องเป็นนามธรรมไม่ได้ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะชาร์จเกิน 80%ด้วย DC ตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยไอตัวเลขพวกเนี้ยหรือของพวกเนี้ยข้อมูลพวกเนี้ยต้องรอมีงานวิจัยก่อน แต่ว่านี่ Engineering Explained เขาบอกมาแล้วนะครับว่ามันมีผลนะกับการชาร์จ SOC สูงๆเพราะว่าแบตเตอรี่มันใกล้เต็มแล้วมันก็ไปรังแกแบตพยายามจะอัดประจุเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไปอย่างเงี้ยแบตมันก็ทำงาน stress มากขึ้นนะครับแล้วมันก็จะกลับมาที่ปัญหาเดิมนะครับไอการชาร์จ High SOC ก็คือมีโอกาสที่จะทำให้มันมีคราบลิเธียมเนี่ยไปตามแผ่นอโนดคาโทดซึ่งถ้ามันไปขึ้นแล้วมันเอาออกไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแบตแล้วเราจะไปเอาออกมันยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามเลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ เวลาเกิน 80%ไปละถ้าจำเป็นจะไปต้องไปจริงๆ ก็ชาร์จ 90 ก็ได้ไม่ต้อง100ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับปัญหาตามมาของการชาร์จ SOC สูงๆนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือเรื่องแบตเตอรี่เสื่อม แล้วก็มีโอกาสที่แบตเตอรี่จะลุกไหม้ได้short spike เกิดขึ้นกับรถคันไหนเหรอครับ Chevy Bolt ผมไงครับ แบต Chevy Bolt ผมเปลี่ยนมาแล้วนะ รุ่นเก่าเนี่ยเป็นของ LG Chem รุ่นใหม่ก็ LG Chem เหมือนกัน แต่เขาก็รู้ว่าการชาร์จเร็วๆเนี่ยแล้วพอมันใกล้เต็มมันจะเกิดเขาเรียกว่ามัน overflow ของประจุไงมันจะ overflow กันแล้วมันดันกันไปดันกันมา ตัวแบตมันก็อาจจะพอง แล้วก็ทำให้เกิด lithium plating เนี่ยแหละครับ ปัญหาเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยโพสต์ผมเขียนไว้แล้วว่า battery spike คืออะไร ซึ่งผมเขียนข้อมูลไว้ครบมากตรงนั้นไปอ่านได้นะครับผม สรุปจบเลยแล้วกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็บอกเลยเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็จะเข้าใจแล้วล่ะว่าการชาร์จ DC มันเสื่อมกว่าการชาร์จ AC อยู่ละ อันนี้เป็นธรรมดา แต่การชาร์จ DC ก็มีเสื่อมมากเสื่อมน้อยลงมาอีก ยิ่งคุณอัดประจุเร็วๆ บ่อยๆ อย่างเงี้ย โอ้โห กะจะถ่ายรูปชงลงโซเชียลเนาะ อัดเร็วๆ บ่อยๆอ่ะ มันก็ไม่ได้มีผลดีกับระยะยาวของการใช้แบตครับ มันมี trade-off ที่มันเกิดขึ้นเสมออยู่แล้ว trade-off ก็คือค่าที่คุณจะต้องเสียมันไปอ่ะ ทุกอย่างอ่ะ อย่างที่ผมขออนุญาตดึงคำพูดของ Rumpelstiltskin ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันนะครับว่า magic always come with a price อะไรก็ตามถ้ามันมาด้วยอะไรเร็วที่มันผิดธรรมชาติอะที่ค่ายอื่นเขาไม่ได้แบบเกินมาตรฐานกันขนาดนั้นนะคุณต้องยอมรับความเสื่อมให้ได้ ค่าเสื่อมของแบตอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะตามมานะครับคือการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าผมมองว่าถ้าไม่ได้รีบมากอะ200 ประมาณ 100-200 กิโลวัตต์อะก็เพียงพอแล้วนะครับ ถ้าจะรีบขนาดนั้นน่าจะออกจากบ้านให้เร็วขึ้นอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือถ้าจะรีบขนาดนั้นมันคงเป็นแค่ emergency case แหละ คนเรามันคงไม่ได้รีบทุกครั้งที่ออกจากบ้านหรอกมั้ยใช่ไหมแล้วการชาร์จ 150 กิโลวัตต์ 250 กิโลวัตต์ หรือ 300 กิโลวัตต์ ระยะเวลาที่จะชาร์จเต็ม 80%อ่ะมันอาจจะห่างกันไม่เกิน 20 นาที ยกเว้นบางค่ายที่แบบโอ้แบต 90%แล้วยังสามารถชาร์จตึงอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลวัตต์ได้ อันนี้ก็อาจจะห่างกันเยอะนะครับ ก็มันก็แล้วแต่ค่ายว่าเขาจะออกแบบแบบมายังไง แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมดูค่า C-Rate กันด้วยนะครับ ถ้าอยากจะฝากทิ้งท้ายอะไรไว้อย่างหนึ่งก็คืออยากให้คลิปเนี่ยเป็นคลิปที่เสริมฐานข้อมูลในไทยเกี่ยวกับค่า C-Rate ละกันเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็อยากให้คนทุกคนที่ดูถึงตรงเนี้ยกดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คนไทยหลาย ๆ คนได้เห็นคลิปนี้ด้วย เพราะว่ายิ่งคุณกดไลค์อัลกอริทึมมันก็จะแบบว่า อ๋อ คนนี้จากจังหวัดนี้กดไลค์มันก็จะมีอัลกอริทึมที่spread ออกไปอีกก็คือกระจายออกไปอีกนะครับ ผมอยากให้ฐานข้อมูลเนี่ยกระจายออกไป ผมอาจจะพูดผิดก็ได้ ผมอาจจะมีข้อมูลอะไรที่ผิดก็ได้ แต่กรุณาเอา fact มาคุยกับผมหน่อยนะครับ ไม่ใช่แบบ เอ้ยมึงพูดมั่วอีกแล้วเนี่ยมันก็อวยเทสลาไปวันๆไอ้นี่มันไม่ได้เป็น fact อะไรเลย แล้วผมช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ ผมก็อ่านไปแล้วผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงแบบ เออแล้วเราจะให้ผมพูดว่ายังไงล่ะครับ คุณก็เอายี่ห้อที่แบบว่าแบตไม่เสื่อม การชาร์จ C-Rate สูงๆแบตไม่เสื่อมมาคุยกันดีกว่าอย่างเงี้ยผมว่าผมจะได้ทำคลิปให้ด้วย แล้วผมก็จะได้โฆษณารถคันนั้นด้วย ผมก็ไม่รู้จริงๆว่ามันมีรถคันไหนที่สามารถกล้าเคลมว่าการชาร์จ C-Rate สูงๆแล้วทำให้แบตเขาไม่เสื่อม มาเลย DC Fast Charge 300 กิโลวัตต์ 200 กิโลวัตต์ตลอดเวลาไม่เสื่อมแน่นอนครับ ประกันแบต 300,000 กิโลอะไรเงี้ยนะอยากจะเห็น <laughs> รถแบบเนี้ยขึ้นมา เพราะจะได้แบบเออเอามาเป็น case study ว่าอ้าวทำไมค่ายนี้ทำได้ทำไมเทสลาทำไม่ได้ นะครับ ก็ฝากตรงนี้ไว้เลยละกัน ถ้าอยากจะฝากอะไรก็ฝากประมาณนี้ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้กด subscribe รบกวนหน่อยนะครับ กด subscribe ให้ผมเถอะ ผมอุตส่าห์ทำข้อมูลได้แน่นหนาขนาดนี้แล้วอ่ะ โอ้โห มันไม่ได้ง่ายๆเลยเนี่ย นั่งทำเป็นวันเลย ก็รบกวน subscribe หน่อยละกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าอาทิตย์หน้านะครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย